เหลือแผ่นดินซะเลย เพราะว่ามันร้องม่วนพร้อมดนตรีกับม่วนเข้ากันกับถิ่นบูรพาจารย์ เพราะว่าอยากเชิดชูพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่หลวงตาออกมาได้ในย้อนหนึ่งหลวงพ่อหลอม พระราชปรีชาญาณมุนี คันสิไปอยู่ไสบ่อยู่นำผมอีหลีเพิ่นบ่อยากให้หนี หลวงพ่อเนี่ยเจ้าคุณน่ะ อยากให้อยู่นำผมเบิ่งแยงพระศาสนาซอยกัน แต่ว่าหลวงตาเพิ่นอยาก มีห้องกรรมฐาน ก็เลยโอ้ยก็ผมขอออกไปซะอย่าไปตั้งห้องกรรมฐานประพฤติปฏิบัติธรรม เพิ่นเลยเว้าบัดนี้เว้าจังไดก็บ่อยู่ละสิออกอีหลี หลวงพ่อเพิ่นเลยว่า คันสิออกอีหลีก็สิไปอีหลีบ่อยู่นำผมอีหลีก็ บ่เป็นหยังแต่ว่าบ่อยากให้หนีไกลเด้ออยากให้อยู่ใกล้ๆกันเพิ่นว่า หลวงตาก็บ่เคยมาเบิ่งอยู่แล้ว อยู่บ่วัดเก่า มาเบิ่งก็หกไร่เพิ่นบอกนั่นญาติโยมบอกวัดอีหลีได้เจ็ดไร่ มาเบิ่งแล้วก็เลยไปกราบเรียนพระเดชพระคุณหลวงพ่อใหญ่วัดพิษบ้านนี้ ให้หลวงพ่อเพิ่นเบิ่งให้ คันบ่เป็นแต่อยู่กับผมก็บ่อยู่ คันอยู่แล้วบ่อนใดก็สร้างคันบ่เจริญบ่สามารถที่เผยแผ่บวรพุทธศาสนาได้กับผมบ่อยู่ครับผม กราบเรียนหลวงพ่อใหญ่วัดพิโสภารามจังซี่ เมื่อกราบแล้วรถ เพิ่นเลยว่า อยู่โลดเพิ่นว่า อยู่โลดเพิ่นว่าเพิ่นเลยว่าจังซี่ หลวงตาก็เข้าใจว่าเพิ่นสิไปนั่งพิจารณาอยู่ ห้องเพิ่นซะก่อนนี่จังซี่นะความหมายของหลวงตานะ บ่ได้คิดว่าหลวงพ่อเพิ่นสิ เข้าใจโลด หลวงตาก็คุยไปเรื่องอื่นกราบเรียนไปเรื่องอื่น มันเป็นจังไดวัดเพิ่นถามแรกๆหลวงตาก็เว้าเพิ่นฟังว่ามันเป็นวัดเก่าสมัยก่อนหลวงปู่มั่นหลวงปู่เสา พาลูกศิษย์ลูกหามาปฏิบัติธรรมอยู่กับผมบ้านเกิดหลวงปู่ขาวอนาลโย หลวงปู่ขาวก็บวชแล้วก็ได้มาจำพรรษาอยู่พรรษาหนึ่ง หลวงปู่ฝันก็เคยมาจำพรรษาพรรษาหนึ่ง ก็กราบเรียนเพิ่นจังซี่แหละ ก็เลยเว้าให้เพิ่นฟังเบิดสุอย่างเพิ่นก็คิดหน่อยเดียวเพิ่นจังว่าอยู่โลดว่าซั่น หลวงตาเข้าใจว่าเพิ่นสิเข้าไปห้องแล้วเพิ่นสินั่งภาวนาต่างๆจังสิพิจารณาความหมายนั่น บัดแล้วแล้วแล้วบัดนาคุยกันอีหยังอื่นๆแล้วเบิดแล้วเพิ่นสิเข้าไปแล้วหลวงตาเลยว่า ประนมมือขึ้นแล้วโอ้ยจังใดก็ขอกราบเรียนพระเดชพระคุณหลวงพ่อเมตตา ก็ผมอยู่บนใดก็สร้างอยากให้มันเกิดประโยชน์แก่ แก่พระศาสนาแก่ประเทศชาติบ้านเมืองแก่สังคม คันอยู่แล้วบ่ได้เกิดประโยชน์กับผมก็บ่อยากอยู่ ก็เลยเว้าจังซี่พอเราเว้าตอบโลด อยู่โลดคันหลวงพ่อใจสบายปานนี้เพิ่นว่า บ่ได้คิดยากดอกเพิ่นว่า อยู่โลดเด้อเพิ่นว่า พอใจหลวงพ่อสบายปานนี้ว่าซั่นเพิ่นว่านะ ก็เลยว่าคันพระเดชพระคุณหลวงพ่อว่าซั่นก็ผมก็ตกลงอยู่ครับผมก็ว่าซั่นเนี่ย จังได้แยกไปพักอยู่วัดพิโสภาราม มาฮอดก็มากราบเรียนพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชปีชยามุนีเจ้าคุณหลอมเฮา เพิ่นก็เลย สาธุนำสาธุแล้วก็มองที่อยู่อีหลีก็คือแม่ใหญ่หมองต้องให้ดินซะก่อนแปดไร่ อยู่นานั่น หลวงตาว่าต้องมีห้องกรรมฐานอยู่ไหนบ่มีห้องกรรมฐานบ่อยู่ ก็เลยไปหาแม่ใหญ่หมองแม่ใหญ่หมองมันเลยเว้าคือหลวงตาเคยบอกมันฟังในที่สุดพ่อใหญ่ใบเพิ่นก็เมตตา เพิ่นตกลงขายพ่อใหญ่ใบเลย สามหมื่นแปดไร่แต่ก่อนแหมว่าแพงเลยได้นั่น แต่บ่ได้จ่ายเงินซื่อๆ บัดหลวงตาเว้าแล้วล่ะแม่ใหญ่หมองไปหาพ่อใหญ่ใบพ่อใหญ่ใบเลยว่า ไผสิเอาเพิ่นว่า ไผสิซื้อ อัน เพิ่นเอิ้นแต่ก่อนนั้นบ่บ่ได้เอิ้นหลวงตาเนาะ จักเพิ่นเอิ้นว่าจังได๋บ่เลยแม่ใหญ่หมอง <laughs> ว่า เว้าภาษานี่ซะหลวงตาเพิ่นว่าเพิ่นสิ ออกมาอยู่วัดบ้านเก่าบ่อเพิ่นอยากได้ศาสนาหั่นว่าซั่นเฮ็ดห้องกรรมฐาน แม่หมองบอกพ่อใหญ่บัวอันใบฟัง พ่อใหญ่ใบเพิ่นคันมึงให้ผู้อื่นกูบ่ให้ คันทั้งวัดสิเอากูให้เพิ่นว่า แม่ใหญ่หมองแล้วมาเว้ามาหลวงตาฟังหลวงตาว่าพ่อแม่ใหญ่หมองบอกฟังตกลงอยู่ เลยถามว่าแม่ใหญ่เสียวหลายไปได้หาไรเนี่ย เขานายขอหาหมื่นเพิ่นว่า บ่ต่อดอกว่าซั่น ตั้งแปดไร่แหม แปดไร่ห้าหมื่นบาทสมัยก่อนบ่แพงเลยเด้ เราตกลงให้สามหมื่นให้พ่อใหญ่นั่น บัดที่เอาอีหลีเจ้าพระคุณสมเด็จที่มามอบอยู่บ่อชะเนงเฮาวัดบ่อชะเนงเฮาหรอก ขน่อยทำบุญน้ำหาพันเหลืออยู่สี่หมื่นห้าพันว่าแม่ใหญ่ว่าบ่ได้ต่อได้นี่เราลดให้สาธุแม่ใหญ่ว่าซั่นหลวงพ่อเจ้าคุณพระกระจายเองเลยเห็นบ่ คุณของพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่น เจ้าว่าหลวงตาหลวงโอ้ยเมตตาอีหลีเจ้าว่าตกลงได้อยู่ แล้วแล้วก็จังขยายออกขยายออก จากแปดไร่ก็ตอนนี้ก็ หกไร่เพิ่นบอกแต่ก่อนน่ะเนาะก็เป็นสิบสี่ไร่แต่วัดแล้วเป็นสิบเป็นเจ็ดไร่ วัดเก่านี่ เป็นสิบห้าไร่ ก็คิดว่าคือสิพออยู่ไปมาเราขยายออกขยายออกของแม่หวาน ของผู้ใดแน่อยู่ของพ่อ ของแม่เปลี่ยนพอดีเนาะอยู่ใกล้ๆนั่นของผู้นั้นแน่ผู้นี้แน่ไล่ไปของพ่อใหญ่หวางแม่นบ่แม่ อัน แน่บัดสิลืม แม่ไหวเนาะ เบิ่งแน่ บัดสิลืมก็คือถามแม่เข็มแล้วก็มันจังแม่ไหว มันต้องต่อกัน จังได้อยู่แหละผู้นั้นผู้นี้บัดนี้แม่ซี่ที่อยู่ไส แรกๆว่าสิหันหน้าโบสถ์ไปทางทิศตะวันออก คือโบราณ คือสมัยคู่มือนี่เพิ่นมักนิยมหันไปตะวันออก หลวงตาก็คือ ขึ้นไปขึ้นมา ทางลงนี่มันบ่มี โบสถ์มันต้องมีทางว่าซั่น หันมาทางตะวันตกทางหลังเป็นของแม่ชีว่าซั่นเว้ากับพ่อพญามันแม่เปลี่ยนเพิ่นก็ให้ เห็นบ่ เราขยายออกขยายออกแม่ยายอ่อนก็ให้ฮอดพูน พ่อใหญ่เสกก็บ่คัด ออกฮอดพูน บัด ให้แล้วยังบ่แล้วอีกได้ขออีก แม่อ่อนเพิ่นว่าสิเฮ็ดหยังน้อขะหน่อยอันดินต่อไปนี่ว่าซั่น โอ้ยแม่อ่อนว่าซั่น จื้อได้บ่บ่แล้วแม่อ่อนก็ดี หลวงตาเว้านั่น คัน จำเป็นมาพอยามจำเป็นคือตาย ตายแล้วสิเอาไปไว้ไส สิเผาไส มันบ่มีหม่องเผา ก็เลยเว้าให้ฟังสิเฮ็ดเจดีย์เฮ็ดปราสาทอิหยังไว้ ไว้ใส่อัฐิพ่อแม่ครูบาอาจารย์อย่างต่างๆเพราะว่าทุกชีวิตเกิดมามันต้องตาย นอกจากแก่เจ็บป่วยต้องตาย แม่ใหญ่เพิ่นก็ อ่อนกับกับพ่อเสกกับพ่อลูกๆก็พร้อมกันให้ ก็เลยขยายออกไปทางพุ่น บัดนี้ขยายออกไปทางพุ่นหน้าพุ่นบัดนี้อย่าเฮ็ดหยังบัดนี้ ย่านคนไปปลูกเฮือน ไว้หน้าพระพุทธสันติสุขเข้านั่น ก็เลยขอประธานอ้วนประธานอ้วนมาก็ เอาบ่แพงดอกสามล้าน แม่นบ่บ่แล้ว คือเท่าไหร่ ฮะ ล้านหนึ่งเนาะ เออ ล้านหนึ่ง ล้านหนึ่งก็เอาเพราะมันจำเป็น พอได้แล้วพวกก็แม่ม่วนเนาะ มหาตายมหาเอียงก็ เออน้องอายเพิ่นนั่น ก็ให้ต่อไปหั่น บัดเหลือของพ่อใหญ่ใบบัดเนี่ยสิฮอดฮอดทางหลวงได้ ต้องฮอดคันบ่ฮอดบ่ยอมหลวงตาว่าต้องเอาให้ฮอดคิดไว้นะ บัดแล้วโลดโลดโลดพ่อก็เว้าเป็นแม่ใหญ่สอนเว้าเป็นพ่อสักดาฟังนะ พ่อใหญ่ใบหรือมาเข้าฝันเงืดบ่ บุญบ่ หลวงตาเว้าง่ายๆบ่ไม่ขีดตัวบ่มันอวดดอก นี่เวทเห็นพ่อขาวแม่ขาวอยู่หม่องดินอันหม่องหน้าพระสร้างใหม่นั่น เห็นพ่อขาวแม่ขาวเต็มป่านั่น โอ้คือสิได้อยู่หลวงตาว่า คิดไว้ว่าจังซั่น บัดแล้วพ่อใหญ่ใบไปเข้าฝัน อันพ่อศักดา ลา ทางวัดเพิ่นอยากได้ ออกมาหอดทางนี่ ให้เพิ่นโลดเด้อเพิ่นว่าเข้าฝันนี่นี่ นี่จากเขต ทางนี่มาหอดนี่เด้อเพิ่นว่า ว่าปานนั้นได้ พ่อนั่นผู้ตายแล้วจะโดนแล้วนั่น มาเข้าฝันแม่ หอดนี่เด้อเพิ่นว่า อย่าเอาเงินน้ำพระเด้อบ่บ่ค้ำบ่คูณดอกเพิ่นว่า ถวายเพิ่นซะว่าซั่น ว่าปานนั้นอีก พ่อใหญ่ศักดาเลยมาบอกเพิ่นฟัง มาไปวัดเบิ่งได้สิบห้าเมตรจากทางย่างเท่าเข้ามานั่นฮอดหม่องหั่น พ่อใหญ่ศักดาก็เอาไม้ไผ่มาสักไว้แล้วก็เอาถุงห้อยไว้ หลวงตาไปบิณฑบาตเห็นแล้วก็เลยถามเนาะ หลวงตาว่ามันเป็นเราขายซั่นดอก อัน พระศักดาว่าซั่นก็เห็น ไม้สักไว้หั่นแล้วก็มีถุงห่ออยู่แม่นอีหยังน้อนะ เมื่อคืนนี่พ่อใหญ่เพิ่นพ่อเพิ่นมาหาเพิ่นว่า หน้าเงืดบ่ มาหาหลวงว่าลาว่าซั่น อันทางวัดเพิ่นอยากได้ดินออกมาหอดทางนี่ให้เพิ่นโลดเด้ออย่าขายเด้อเพิ่นว่าอย่าเอาเงินนำเพิ่นเด้อล่ะเด้อเพิ่นว่าถวายเพิ่นโลดเพิ่นว่า พ่อใหญ่ศักดาเลยมาบอกเพิ่นฟังแหม พอมันฟังแล้วก็มาถวายมื้อวันพระบัดนี้ ใกล้สิฮอดมื้อวันพระใหญ่สิบสี่ค่ำหรือสิบห้าค่ำนี่ล่ะเพิ่นก็มาถวายอยู่นี่แหละญาติโยมก็พากันมาบักหลายหนึ่ง ถวายสังฆทานเรียบร้อยเบิดแล้วแม่ยายสอนเพิ่นแล้วว่า อันหลวงตา คันมันคับมันแคบเกินไปขยับขยายได้อีกจักหน่อยอยู่เด้อเพิ่นว่า ผู้เป็นเมียนั่นแม่ใหญ่นั่น หลวงตาก็เลยเว้ากับพ่อผู้ใหญ่ดลเพิ่นก็เลยไปเว้ากับทั้ง ที่ดินมาวัดเพิ่นก็เลยให้เพิ่มอีกหาเป็นยี่สิบเมตรพอดี ทางเข้าน่ะหลวงตาเลยว่าโอ้ยมันได้มาแบบพิเศษหลวงตาสิเฮ็ดพิเศษเบิ่ง หน้าวัดนี่ว่าซั่นเฮ็ดป้ายวัดสุดยี่สิบเมตรนั่นว่าซั่น ก็เลยเฮ็ดซั่นดอก พระเณรเนี่ยเพิ่นพากันเฮ็ด ญาติโยมผ่านไปผ่านมาซื้อน้ำปานะโอ้ยช่วงนั้น คักขนาดเลย จังซี่นะ อันนี้ว่าพูดบอกมันฟังทินบุพาจารย์ บ่แม่นธรรมดาได้มาแบบพิเศษนี่บ่แม่นว่าเฮาคิดเองนะ บางอย่างนั่น เทวดาเพิ่นก็อยากซอยอยู่อยากให้มันเป็นจังซั่นอีหลีอยู่จังซี่นะ คันเว้าแล้วมันยาวอันเรื่องประวัติวัดเก่าเฮา จังว่าเอาแหละเนาะมื้อนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้วก็ ขอความสุขความสงบความร่มเย็นความเจริญรุ่งเรืองในธรรมรู้แจ้งแทงตลอดในธรรมบรรลุธรรม บรรลุเป็นสมาธิสมาบัติมรรคผลพระนิพพาน สำเร็จเป็นพระโสดาบันพระสกิทาคามีอนาคามีสำเร็จเป็นพระอรหันต์ ขอจงบังเกิดมีแก่พระเถรานุเถระครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สามเณรแม่ชีแม่พราหมณ์พ่อพราหมณ์ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่มาแล้วนี้ก็ดีไม่ได้มาก็ดี โดยทั่วกันทุกท่านทุกคน เทอญเด้อเอาบุญใส่ใจอิ่มๆจังจะเอากวดน้ำรับพรบัดนี้เนาะ <coughs> ผู้ใดบ่มีน้ำก็เอาใจกวดเอาเด้อ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถา มณีโชติรโส ยถา ง วิวัจจันตุสัมภะโรโค วินัสตุมัง ภวัตวันตรายโย สุขิ ติ โยโกภวะ วิวัฒนาสิ เลสเน มุตตา ปัญจายโน จัตตารโอ ธรรม ทันเตอายุวันโน สุขัง ปา ลังเต อัตตลัน สุขิตาวิรุณาปุณตัส สเน โรคาสุขิตา โหตัสสะ สัง ยันติเบภวตุสัมปมังคลังรัง ตุสัมภเทวตา สัมปพุทธานุ เวนัสทา โส ติภวันตุเตภวตุสัม พลังราคันตุสัมปเทวตา สัมปธัมมัง เว นัสทาโส ติภวันตุเตภวตุสัมปมัง ราคันตุสัมปเทวตา ปะสังฆา นุภาเวนัสทาโสติภ วันตุเต อิมินาปุญญากรรมเมนะอุปัจ ยากุณุตาราจาริโย จยาตกาปิยมะมังสุริโยจันทิมาราชากุณวันตานาราเปจาพระมมาลาจาอินดาจตุโลกาปาลา ยมโมเมตามโนสาจามาชตาเวริกาปิจาสเปสตาสุขีหุนตุปัญญานิปากตานิเม วิตังเตนตุเกปังปะเปทโวมาตังอิมินาปุญญากรรมเมนะอิมินาอุเตเจนะจากเกปังสุระเปเจวัง ทานังเยสันตเนหินาธัมมายาวานิปานะโตมะมังนาสันตุสัพพตาเยวายตาจโตภเวภเวอุจุจิตังสติปัญญาสันเลโค ลาลาปันตุโนกาสังกาตุญจาวิริยสุเมพุทธาติปาวารโรนาโตธัมโมนาโตวารุตตโมนาโตปัจเจกพุทโธจา ตโรมะมังเตโสตมานุภาเวนะมาโลกาสังลาปันตุมา ไหว้พระพร้อมกันเด้อ อะระหังสัมมา สัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวัน อะภิวาเท มิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมังนัมมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโต วากสังโฆ สังฆังนามา มิ สุขกายสุขใจสุขสุขคนเด้อ อืม อืม